ขึ้นมาอย่างนี้เลยแต่มันไม่มีแรงขึ้นไหน
<coughs> งานเข้าอาจารย์ชูแล้วครับทุกคน
แต่ตัวเดิน
เจ้ายักษ์เขียวขึ้นไม่ไหวครับ
อยู่แค่ตรงนี้
จะลองขึ้นอีกรอบครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกน้ำซิ่งครับ ดินมันน่วมด้วยพี่น้อง ขึ้นไม่ไหวครับ มาดูว่าหลักการอาจารย์ชูจะเอาขึ้นยังไง แย่เราจะยักษ์เขียว อาจารย์ชูบอกว่ามันตัดครับ มันไม่มีแรงตอนเดินขึ้น เกาะด้วยแล้วเดินด้วยเนาะ มันทำงานทุกระบบอะ แล้วมันชันด้วยไง มันก็เลยไม่มีแรงครับ อาจารย์ชูว่าอย่างนั้นนะ นี่อาจารย์ชูจะเปิดทางใหม่ครับ อู้ เปิดลงไปเรื่อยๆครับ ทีเด็ดเลยนะเนี่ย เดินด้วยเกาะด้วยมันหมดแรงก่อนครับ อาจารย์ชูโทรบอกนะว่าขึ้นไม่ไหวครับ ผมก็เลยมาดูครับ น่าจะขึ้นได้อยู่นี่นะ อาจารย์ชูก็ลงไปปรับพื้นที่ด้านล่างครับ ปรับเสร็จแล้วว่าจะเอาขึ้นครับ แต่ไม่มีแรงขึ้นว่าอย่างนั้น อาจารย์ชูบอกเราลองเอาขึ้นอีกรอบครับ จะได้ไม่ได้รอบนี้ ถ้าไม่ได้ก็จะ วางแผนใหม่ จกเอาดินแบบดินแห้งครับ ดินที่อยู่ตัวไวครับ ใส่ มันน่วมด้วยแหละ มันเป็นขี้โคลนครับ เอา กรอบ ขึ้นมา ดูได้อยู่ ถ้ามาถึงนี่แล้วนะ ตัวแกต้องตักตรงนั้นออกก่อนครับ มันเป็นดินโคลนครับ ตอนแรกที่แกบอกว่ามันหมดแรงก่อนนะ รอบแรกที่แกลองเอาขึ้นครับ มันหมดแรงก่อน ไปไหม ไปไหม ไป ขึ้นดีๆ เลยเจ้ายักษ์เขียวเอ้ย ได้แล้ว มาถึงนี้แล้ว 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 เปิดไปเรื่อยๆ ครับ แกก็จะโกยลงมาเรื่อยๆ ครับ นี่แกเอาดินแห้งไปปูแล้วครับขุดดินแห้งด้านบนนะ ที่แรกแกโทรไปผมนึกว่าจมครับ โอ้ถ้าเปิดถึงดินแห้งอะสบายแล้วตอนนี้ ขึ้นได้สบายๆครับ เดินลงไปอีกแล้ว จะเดินลงไปแต่งฝั่งนี้ครับ ดินสไลด์แล้วลูกเพ่ อันตรายครับยืนแบบนี้มี ความเสี่ยงสูงครับ นี่ลงไปเก็บงานครับ ขี้โคลนเยอะมาก โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ดูอาจารย์ชู ยืนแบบอันตรายมากครับ